สนับสนุนโดย Grand Sport
ช่วงสุดท้ายในรายการของเรากับโลกบันเทิงที่อยู่ในโลกออนไลน์กับ Star Network นะครับวันนี้มีเรื่องราวการเปิดร้านใหม่ของผู้ชายในวงการบันเทิงที่ขยันมากๆอย่างพี่ปังประกาศิตโบสุวรรณกับร้านแซบอินดี้อีกสาขาหนึ่งของเขาแล้วและขอแนะนำวงน้องใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวมาเร็วๆนี้ TERRA ครับ
เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงมากความสามารถอีกคนหนึ่งของวงการบันเทิงกันเลยล่ะค่ะสำหรับพี่ปังประกาศิตของเรานั่นเอง ที่นอกจากจะมีผลงานในวงการบันเทิงให้เรารับชมกันมากมายแล้วนะคะ ยังมีอีกหนึ่งธุรกิจค่ะ คือร้านอาหารแซบอินดี้นั่นเอง และตอนนี้ร้านแซบอินดี้นะคะ ได้เปิดสาขาใหม่ที่ ซี ดี ซี ค่ะ ที่เลียบด่วนรามอินทราเอกมัยนั่นเอง
วันนี้อยู่ที่ร้านแซบอินดี้นะครับผมสาขา ซี ดี ซี เป็นร้านใหม่ของผมนะครับ เป็น music bar นะครับเขาเรียกว่าเต็มตัวเลย แล้วก็เป็นบรรยากาศที่เชื่อว่าหลาย ๆ คนต้องประทับใจแน่ ๆ วันนี้เป็นวันเปิดร้านวันแรกนะครับผมก็ราคาเหมือนแซบอินดี้ทุกสาขานะครับ ถูกแล้วก็อร่อย
และความพิเศษของร้านนี้นะคะ พี่ปังบอกว่าเป็นแบบ music bar ค่ะ เพราะนอกจากจะมีอาหารหลากหลายรูปแบบให้รับประทานกันแล้วนะคะ ยังมีเพลงเพราะๆท่ามกลางบรรยากาศชิลๆเพื่อสร้างอรรถรสในการรับประทานอาหารอีกด้วยล่ะค่ะ เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองค่ะ ทู เอ็น ดี อาร์ Entertainment เขาได้จัดงานสุดยิ่งใหญ่ในระมิด เอ็ม คอเทีย พาร์ค พร้อมกับวงดนตรีเต็มรูปแบบกับงาน Come Back Stage ของวง TERRA เกิร์ลกรุ๊ปสัญชาติไทยที่ปล่อยซิงเกิลเพลงแรกออกมาให้รับฟังกันเมื่อช่วงสิงหาคมที่ผ่านมา กับเพลงที่มีชื่อว่า Why นั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะ พวกเขากลับมาอีกครั้งกับซิงเกิลที่สองกับเพลงที่มีชื่อว่า Girl Like Me นั่นเอง พร้อมกับลุคใหม่ที่มีสีสันและก็เอกลักษณ์มากขึ้น
ก็สุดท้ายนี้นะคะ อยากฝากแฟนเพลงทุกคนนะคะ เพลงซิงเกิลใหม่ของพวกเรา Girl Like Me นะคะ สามารถรับชมได้ทุกช่องทางค่ะ ทาง YouTube ทู เอ็น ดี อาร์ Entertainment ค่ะ ยังไงก็ช่วยรับชมและก็รับฟังเพลงใหม่ของพวกเราด้วยนะคะ
โดยภายในงานนะคะ สาวๆวง TERRA เนี่ยเขายังเตรียมโชว์สุดพิเศษที่เผยถึงความสามารถของแต่ละคน กับมินิคอนเสิร์ตที่ขนเพลงมามากมาย และไฮไลท์ของงานค่ะ คือการแสดงเพลงใหม่ให้กับแฟนๆได้รับชมพร้อมๆกันแบบสดๆอีกด้วยล่ะค่ะ
I do you wanna go hot the fire ถ้าฉันลองขึ้นมาคง desire แรงและร้อนกว่าไฟที่จะเผาเธอ แอนจะกระต่าย a bad bitch like me.
ทั้งหมดนี้คือ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชั่วโมงประจำสัปดาห์นี้นะครับขอบคุณที่ติดตามชมรายการของเราพบกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ผมและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับคืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ